โอเค เนื่องจากว่า เจ๊เสือเขาต้องใส่วิกทั้งวันนะครับ จะเป็นลม อยากถอดวิกแล้วเนี่ยวันนี้ โอ้ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะโอ้ยอย่าดมอย่าอมอย่ามองนะ
ร้อนมาก โอ้โห โคตรร้อนเลยอ่ะ นี่คือเหงื่อในวิกเต็มเลยนะ ใส่วิกทั้งวันนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมจะลืมไม่ได้เลยก็คือการ เหยาะนี่เลย G88 Hair Serum นะครับ ตอนนี้เป็นขวดทองแล้วด้วย เหยาะบริเวณที่มีปัญหานะครับ แล้วก็นวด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  ส่วนอื่นๆผมก็จะเหยาะให้ทั่วนะครับ เพราะว่ามันเป็นการบำรุงรากผมด้วย นะฮะ ก็เหยาะให้ทั่วๆหัวเลย นวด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 ให้ทั่วนะครับ นวดให้เขาซึมลงไปในรากผมหน่อย นี่นะฮะ ก่อนออกจากบ้าน ก็ทำแบบนี้ทุกครั้ง ก่อนนอนด้วยอีกครั้งหนึ่งก็ดีนะครับ หลังจากสระผมเสร็จแล้วก็เช็ดให้แห้งหมาดๆ แล้วก็ เหยาะ G88 Hair Serum แบบนี้ ให้เขาได้ช่วยบำรุงรากผมให้กับคุณนะครับ รากผมจะได้แข็งแรง รากผมแข็งแรงปุ๊บเขาก็จะงอกเงยขึ้นมาใหม่ โอเค เติมอีกนิดเติมอีกนิดเติมอีกนิดตรงขอบหน่อย ตรงขอบจะได้มีรูปผมนะครับ รูปผมใหม่ๆงอกขึ้นมา ก็สวยดี เสร็จแล้ว โอเค แค่นี้เองผมก็ออกไปทำงานได้แล้วนะครับ ใครมีปัญหาเรื่องผมร่วงผมบางหัวล้านนะฮะ นี่ครับ เปิดใจแล้วก็ลองใช้ได้เลยนะครับ G88 Hair Serum ครับผม ร่วงได้ก็ขึ้นใหม่ได้นะจ๊ะ เจ้าของใช้เองไม่มีอะไรให้กลัวนะครับ นี่ไม่ใช่อวตารด้วยนะครับ เจ้าของ 100% นะครับทำมาก็ปีนี้เป็นปีที่ 3 แล้วนะครับ ขายดีเพราะว่าลูกค้าใช้แล้วก็บอกต่อกันนะครับ แล้วก็ส่งรีวิวมาให้เรา ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ใครสนใจนะฮะ สั่งมาได้นะครับที่ LINE แอดนะครับ G88 Hair Serum นะจ๊ะ โอเค เสร็จแล้ว ออกไปถ่ายละครได้